ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอาณาเขตของงูจงอางแล้วนะครับ รังงูจงอางอยู่ที่กอไผ่กอนี้นะครับ เฮ้ยตรงนี้มันมีรูอ่ะ นี่มันเหมือนมีรูนะครับนี่เห็นไหมฮะ มันมีรู โหดูครับ ลูกงูจงอางเพียบเลย ดูครับ นี่ โอ้โห งูจงอางเพียบเลย สวัสดีครับอยู่ผมโจโฉนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะครับวันนี้เนี่ยผมมีความตั้งใจจะพาทุกคนไปดูลูกงูจงอางในป่าเลยนะครับในรังของแม่งูจงอางเลยซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงกลางฤดูฝนแล้วนะครับค่อนๆไปทางปลายฤดูฝนแล้วช่วงนี้เนี่ยงูในธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะเริ่มทยอยฟักออกมาเป็นตัวๆแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พาทุกคนไปดูรังงูจงอางที่แม่งูจงอางเนี่ยกำลังกกไข่อยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแม่งูจงอางเนี่ยเขาก็ไม่อยู่บนรังแล้วนะครับนั่นหมายความว่าในรังเนี่ยอาจจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูว่าในรังงูจงอางหนึ่งรังเนี่ยมันจะมีลูกงูทั้งหมดกี่ตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา สอนเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเวลาที่โดนงูกัดหรือว่าโดนงูทำร้ายในป่าด้วยนะครับป่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยแล้วก็ไปดูกันนะครับว่าในรังงูจงอางเนี่ยมันจะมีลูกงูอยู่กี่ตัวนะครับป่ะไปลุยกัน ทุกคนสังเกตดูนะครับว่าตรงนี้เนี่ย มันจะมีทางเดินเท้าของชาวบ้านซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยใกล้กับเขตชุมชนมากๆเลยนะครับแล้วก็พื้นที่แถวนี้เนี่ยก็จะเป็นไร่สวนของชาวบ้านนะครับซึ่ง งูจงอางเนี่ยเขาจะชอบอยู่ตามป่าไผ่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผมพาทุกคนไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับแม่งูจงอางที่กำลังกกไข่อยู่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันน่าจะฟักออกมาเป็นตัวแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับน้องๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยสาธิตแล้วก็สอนเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลด้วยนะครับวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วก็สอนเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเวลาที่เราโดนงูหรือว่าสัตว์มีพิษทำร้ายในป่านะครับนี่ครับมาทางนี้ครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับว่า พื้นที่แบบนี้นะครับเวลาที่เราเข้าไปในป่าเนี่ยเราควรที่จะระวังนะครับถ้ามีกอไผ่เป็นกอแบบนี้เนี่ยให้เราระวังไว้เลยนะครับ ยิ่งถ้าพื้นที่ใต้กอไผ่เนี่ยมันมีความโล่งนะครับสะอาดเหมือนโดนไม้กวาดหรือว่าโดนอะไรกวาดนะครับให้ระวังไว้เลยว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีแม่งูจงอางหรือว่ามีงูจงอางอาศัยอยู่นะครับ ตามมาครับ นี่นะครับ รังงูจงอางจะอยู่ด้านบนนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นเทคเดียวยาวๆไปเลยนะครับดูซิว่าเราจะไปเจอ แม่งูจงอางยังอยู่บนรังหรือว่าแม่งูจงอางเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับไป เส้นทางแถวนี้นะครับก็จะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเนี่ยเขามาหักหน่อไม้นะครับแล้วเขาก็มาเจอกับงูจงอางนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในอาณาเขตของงูจงอางแล้วนะครับเราเดินไปเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับไม่สามารถที่จะเดินไปส่งเสียงดังมากๆหรือว่าไม่สามารถที่จะ เดินไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเราจะต้องค่อยๆระวังไปนะครับเพราะว่าแม่งูเนี่ยอาจจะอยู่แถวนี้ได้นะครับถ้าเราเดินไปแล้วทำให้แม่งูตกใจเนี่ย แม่งูเนี่ยเขาก็อาจจะ ตอบโต้ด้วยการทำร้ายเราเหมือนกันนะครับเวลาที่เราเดินไปเนี่ยถ้าเราส่งเสียงดังมากๆเนี่ยแม่งูก็จะเลื้อยหนีไปนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเดินไปเงียบๆแล้วอยู่ๆไปจ้าเอ๋ขึ้นมาแม่งูตกใจเราตกใจนะครับงูอาจจะทำร้ายเราหรือว่าถ้าเราเดินเบาๆเลยนะครับแล้วไม่ให้แม่งูตกใจเลยเนี่ยก็จะอยู่กันอย่างสงบนะครับแม่งูก็จะไม่ทำร้ายเราเราก็จะไม่ทำร้ายแม่งูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆย่องไปนะครับดูซิว่าแม่งูอยู่ที่รังอยู่หรือเปล่านะครับ รังงูจงอางอยู่ที่กอไผ่กอนี้นะครับ ตอนนี้ผมเห็นรังงูแล้วนะครับแต่ไม่เจอแม่งูเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แม่งูไม่อยู่แล้วนะครับ รังงูจงอางอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้แม่งูจงอางไม่อยู่แล้วนะครับก็เหลือแต่เป็นรังเปล่าๆแล้วก็ ไม่มั่นใจว่าด้านในเนี่ย มันจะ เป็นลูกงูหรือว่าอาจจะฟักเป็นลูกงูแล้วก็ลูกงูเนี่ยอาจจะออกจากรังไปแล้วก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับว่าลูกงูเนี่ยยังอยู่ในรังอยู่หรือเปล่านะครับก่อนที่เราจะไปเปิดรังงูจงอางนะครับแล้วก็ดูว่าข้างในเนี่ยมีลูกงูจงอางกี่ตัวมีไข่กี่ฟองแบบนี้นะครับไม่มั่นใจนะครับว่าด้านในเนี่ยจะยังมีลูกงูจงอางอยู่หรือเปล่านะครับแต่กรณีที่ถ้าลูกงูจงอางเนี่ยมันออกจากรังไปหมดแล้วนะครับเราก็ยังสามารถที่จะนับเปลือกไข่ได้นะครับว่าในรังงูจงอางหนึ่งรังเนี่ยมันมีลูกงูจงอางกี่ตัวนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนะครับเวลาที่เราถูกงูกัดนะครับ นี่ มันก็คือผ้าเขาม้านะครับ แต่มันว้าวตรงที่ว่าด้านในนี้เนี่ยมันมีการบอกนะครับวิธีการปฐมพยาบาลแล้วก็บอกประเภทของงูด้วยนะครับว่า งูพิษเขี้ยวหน้านะครับ ที่ส่งผลต่อระบบประสาทนะครับมีพิษส่งผลต่อระบบประสาทเนี่ยมันมีงูอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นงูจงอางงูเห่างูสามเหลี่ยมนะครับ รอยแผลที่โดนงูประเภทนี้กัดมันจะเป็นยังไงนะครับอาการที่โดนกัดก็อย่างเช่นหนังตาหย่อนหายใจลำบากกลืนน้ำลายลำบากมีอาการหูอื้อเหน็บชาอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นอาการของคนที่ถูกพวกงูเห่างูจงอางงูสามเหลี่ยมงูทับสมิงคลาหรือว่ากลุ่มงูที่มีพิษต่อระบบประสาทนะครับแล้วก็มีสอนด้วยนะครับว่าห้ามดูดพิษนะครับห้ามใช้ปากดูดพิษห้ามลัดบริเวณเหนือแผลอะไรแบบนี้นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็ยังใช้เทคนิควิธีการเวลาที่ถูกงูกัดเนี่ย ก็ยังใช้ผ้านะครับมารัดเหนือแผลมาขันชะเนาะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นวิธีการที่ผิดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียอวัยวะส่วนนั้นไปได้เลยนะบางทีเนี่ยอาจจะต้องตัดแขนตัดขาทิ้งไปนะซึ่งมันเป็นวิธีการที่ผิดในนี้เนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะครับแล้วก็มีการบอกว่ากลุ่มงูที่เป็นงูเขี้ยวพับนะครับมีพิษต่อระบบเลือดเนี่ยก็อย่างเช่นพวกงูแมวเซานะครับงูกับปะนะครับมันมีรูปร่างหน้าตายังไงงูเขียวหางไหมอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มงูที่มีพิษต่อระบบเลือดนะครับรอยงูเนี่ยเวลาที่โดนกัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะมีบอกด้วยนะครับแล้วก็มีเทคนิควิธีการปฐมพยาบาลนะครับอันดับแรกเลยก็คือการล้างบาดแผลด้วยน้ำที่สะอาดนะครับหรือว่าน้ำสบู่นะครับเวลาสมมุติว่าเวลาที่เราโดนกัดที่ขานะครับเราก็ใช้น้ำสะอาดนะครับมาล้างบริเวณบาดแผลเลยนะครับล้างให้มันสะอาดไปเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่2นะครับหลังจากที่เราล้างบาดแผลแล้วนะครับเราก็หาไม้เนี่ยมาดามไว้ที่ขานะครับบริเวณที่เราโดนงูกัดสมมุติว่างูกัดตรงนี้นะครับเราก็หาไม้มาดามไว้เลยนะครับสองข้าง แล้วก็ วิธีที่3เนี่ยเราก็หาผ้านะครับมาพันทับแผลไว้เลยนะครับเหมือนกับอาการของคนที่ขาหักเลยนะครับไม่มีผิดเลยนะครับสมมุติว่ามันกัดตรงนี้นะครับเราก็หาไม้มาดามไว้นะครับแล้วเราก็นี่เลยใช้ผ้านะครับผ้าอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะใช้ผ้าขาวม้าผืนนี้เลยก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าอย่างเป็นผมนะผมก็จะใช้ผ้าขาวม้าเลยนะครับ พันทับแผลไว้นะครับ พันไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ หาเชือกนะครับมารัดไว้นะครับรัดไม่ต้องแน่นมากนะครับรัดไว้แบบนี้แล้วก็พยายามขยับเขยื้อนขาส่วนที่เราโดนงูกัดเนี่ยให้มันน้อยมากที่สุดนะครับแล้วก็ รีบไปพบแพทย์หรือว่ารีบให้เพื่อนเนี่ยนำเราไปส่งที่โรงพยาบาลนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสรอดชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยเขาก็จะไปเข้านาปลูกข้าวดำนาอะไรกันนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่สัตว์มีพิษเนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ การใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับเวลาที่เราเข้าไปในป่าในสวนหรือว่าไปทำไร่ทำสวนอะไรพวกนี้นะครับเวลาที่เราโดนงูกัดเนี่ยถ้าเรามีความรู้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะรอดชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆนะครับแล้วก็ความใส่ใจของปุ๋ยตรามงกุฎนะครับที่เอาความรู้เนี่ยมาใส่ไว้ในผ้าเขาม้าที่ชาวเกษตรกรเนี่ยเขาใช้กันประจำอยู่แล้วนะครับก็ความรู้เล็กๆน้อยๆพวกนี้เนี่ยเราอาจจะมองข้ามไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีความรู้นะครับเราก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าสัตว์พวกนั้นเนี่ยมันสามารถทำอันตรายเราถึงชีวิตได้เลยนะครับแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยมันก็เป็นอันตรายได้นะครับเหมือนในข่าวที่มันเกิดขึ้นนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเป็นการปฐมพยาบาลที่ผิดหรือว่าเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่รู้จักชนิดงูไม่รู้จักการจำแนกชนิดงูเนี่ยมันก็เป็นอันตรายได้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็มันดูน่ารักดีนะครับนี่ใส่ไว้ในผ้าขาวม้านะครับมาเดี๋ยวเราไป เปิดรังงูจงอางกันเลยดีกว่านะครับว่าด้านในเนี่ยจะมีลูกงูจงอางอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าลูกงูจงอางเนี่ยอาจจะออกไปหมดแล้วเหลือแค่เปลือกไข่ไว้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่มีลูกงูเดี๋ยวเราก็จะมานับเปลือกไข่นะครับว่างูจงอางเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับในหนึ่งรังนะครับแต่ผมเชื่อว่าลูกงูน่าจะยังอยู่อย่างแน่นอนนะครับน่าจะยังไม่ออกไปไหนนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีร่องรอยของลูกงูที่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมไปหาไม้ก่อนดีกว่าไม่กล้าใช้มือนะครับเพราะว่าการใช้มือไปจับเนี่ยมันก็เป็นอันตรายนะครับลูกงูตัวเล็กๆมันก็มีพิษแล้วนะครับ นี่ได้ไม้แล้วนะครับมา เดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนี่เห็นไหมครับ มีชาวบ้านเขามาหักหน่อไม้แล้วก็มาเจอรังงูจงอางอยู่ตรงนี้นะครับก็ชาวบ้านเขาเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะมาอีกเลยนะครับตอนแรกเนี่ยชาวบ้านเขาจะเอาไข่เนี่ย ไปกินแล้วนะครับแต่ผมบอกกับชาวบ้านไว้นะครับว่าเอ้ยปล่อยมันไปเถอะอย่าไปกินมันเลยอะไรแบบนี้นะครับ รังงูจงอางรังนี้เนี่ยมันก็เลยยังอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับว่ามีลูกงูจงอางอยู่ด้านในหรือเปล่านะครับ มา เราจะเริ่มจากค่อยๆเขี่ยเลยนะครับรังงูจงอางเนี่ยมันจะสูงมากนะครับแต่ลูกงูเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเลยนะครับ เฮ้ยตรงนี้มันมีรูอ่ะ นี่มันเหมือนมีรูนะครับนี่เห็นไหมฮะ มันมีรู เห็นไหมฮะ หรือว่าลูกงูมันจะออกหมดแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆเปิดดูนะครับ เป็นการเรียนรู้นะครับให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับผมอยากให้ ทุกคนดูเป็นการเรียนรู้ว่าในรังงูจงอางเนี่ยมันมีลูกงูจงอางกี่ตัวนะครับแล้วก็อัตราการรอดของลูกงูจงอางพวกนี้เนี่ยจริงๆมันต่ำมากครับโอกาสที่มันจะรอดไปได้เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับแต่เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับว่าในรังงูจงอางจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับรังนี้ก็เป็นรังที่มันเก่าแล้วนะครับ เป็นรังงูที่มันเก่าแล้ว แต่ไม่รู้ว่าลูกงูจะยังอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ด้านนอกชื้นนะครับแต่ด้านในเนี่ย มันยังแห้งมากเลยนะครับเห็นไหมฮะ แม่งูจงอางเนี่ยเขาพิถีพิถันมากนะครับในการสร้างรังนะครับเขาไม่ได้แบบว่าอยากสร้างยังไงก็สร้างนะครับแต่เขาจะม้วนใบไผ่พวกนี้เนี่ย โอบกอดแล้วก็รัดให้มันแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ด้านใน จะยังเป็นตัวหรือว่าออกไปกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหด้านในยังแห้งมากนะครับดูสิครับ ด้านนอกเนี่ยชื้นมากเปียกมากแต่ด้านในแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ดูสิครับกองใหญ่มากนะครับ โอ้โหลึกมากครับ ห่อไว้แน่นมาก โอ้โหดูครับ ลูกงูจงอางเพียบเลย ดูครับ โอ้โหฟักออกมาเป็นตัวหมดแล้วนะครับ เฮ้ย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  โอ้โห ทุกคนมาดูนี่ครับ เฮ้ย นี่นะครับโอ้โหเป็นกองเลยเดี๋ยวผมจะลองยกให้ทุกคนดูนะครับ ดูครับโอ้โห นี่ โอ้โห งูจงอางเพียบเลย นี่นะครับนี่ก็คือโอ้ ลูกงูจงอางในธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะจับหนึ่งตัวนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันใกล้ๆนะครับนี่ตัวนี้มาแล้วนะครับตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ งูจงอางในธรรมชาตินะครับ กลับไปที่รังกลับไปที่รัง นี่นะครับตัวนู้นนะครับดูครับ ตัวนี้ดุมากนะครับ นี่ ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดุนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาให้ทุกคนดูนะครับ จะได้ทุกคนจะได้เห็นแผงคอกันด้วยตัวนี้ดุนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะดุเลยตัวนี้ นี่ โอ้สวยมาก สวยมากนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือ ลูกงูจงอางนะครับ ลูกของราชานะครับ King Cobra เป็นงูพิษที่มีขนาดตัวยาวที่สุดในโลกแล้ว โอ้สวยงามมากครับสุดยอด โอ้มีเสียงนะครับ มีเสียงขู่ด้วยนะครับ ราชาแห่งงูนะครับ เป็นงูที่กินงูด้วยกันเป็นอาหารนะครับก็เลยทำให้มันได้ชื่อว่าเป็นราชานะครับ สวยมากครับลูกงูจงอาง โอ้สวยงามมาก นี่นะครับถ้าเราสัมผัสเบาๆนะครับงูพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นงูที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวมากมายนะครับพวกมันเนี่ยเพียงแค่อยากป้องกันตัวเองนะครับพวกมันก็เลยขู่เรานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่อยากจะทำร้ายมนุษย์นะครับ พวกมันเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติโดยที่เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับถ้าเราไม่เบียดเบียนเขาเนี่ยเขาก็ไม่เบียดเบียนเรานะครับแล้วก็เราก็เป็นเพื่อนร่วมอยู่ร่วมโลกกันได้นะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ลูกงูในธรรมชาติเนี่ยเกิดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกงูจงอางแบบนี้นะครับ ลูกงูเห่าหรือว่า ลูกงูพิษชนิดอื่นๆนะครับก็จะเยอะนะครับก็จะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่เห็นไหมฮะถึงแม้ว่าพวกมันจะตัวเล็กนะครับแต่พวกมันก็มีพิษนะครับ ตัวเล็ก ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โห เป็นฝูงเลยนะครับโดยปกติเนี่ยน่าจะประมาณ40ตัวนะครับ รังงูจงอางเนี่ยโดยปกติที่ผมเคยพบเจอนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ20กว่าถึง50กว่าตัวนะครับแต่ลูกงูเนี่ยมันกระจัดกระจายไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าตอนที่เราเปิดเนี่ยลูกงูเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันลอกคราบกันหมดแล้วนะครับพวกมันเนี่ยพร้อมที่จะออกไปหากินกันแล้วนะครับพอเราเปิดปุ๊บนี่พวกมันกระจายเลยนะครับเลื้อยออกไปหมดเลยนะครับเราจับได้แค่ตัวเดียวนะครับให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีรูปร่างหน้าตายังไงนะครับนี่ ผมก็ไม่อยากที่จะ ทำให้มันโมโหมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นลูกงูแต่อันตรายนะครับนี่เห็นไหมฮะ งูจงอางเนี่ยพวกมันสามารถที่จะยกตัวนะครับหรือว่าชูหัวของตัวเองเนี่ยได้1/3ของความยาวลำตัวมันเลยนะครับถ้าสมมุติว่ามันยาว3เมตรเนี่ยมันสามารถชูหัวได้เมตรหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันยาว4เมตรนะครับมันก็อาจจะชูหัวได้เมตรครึ่งเลยนะครับก็ถือว่าชูหัวได้สูงเท่ากับคนเลยนะครับนี่ขนาดตัวเล็กๆแค่นี้นะครับดูสิครับว่ามันยังชูหัวได้สูงขนาดนี้นะครับ นี่ โอ้ มันดูมีสง่าราศีมันดูสมกับเป็นราชาจริงๆนะครับอันนี้ก็คือลูกราชาเลยนะครับ King Cobra นะครับเป็นงูพิษที่มีขนาดลำตัวยาวที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็เป็นงูพิษที่อันตรายมากๆนะครับเวลาที่เราโดนกัดเนี่ยอัตราการสูญเสียชีวิตของคนที่ถูกงูจงอางกัดในป่าเนี่ยสูงถึง 75% ครับงูจงอางเนี่ยถือว่าเป็นงูที่มีพิษค่อนข้างที่จะมากนะครับเวลาที่เขากัดเราเนี่ยเขาก็จะล็อกกรามของเขานะครับไว้กับ แขนหรือว่าอวัยวะที่มันกัดนะครับแล้วก็จะปล่อยพิษในปริมาณมากนะครับก็เลยทำให้คนที่ ถูกพวกมันกัดเนี่ยมีโอกาสที่สูญเสียชีวิตสูงมากนะครับ โอ้น่ารักมาก ราชางูนะครับโอเค กลับไปอยู่ในรังดีกว่า ป่ะ โอเค นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมุดนะครับด้านใต้เนี่ยมีลูกงูเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาพวกเศษใบไม้กบคืนไว้เหมือนเดิมนะครับพวกมันเนี่ยโอ้ พวกมันจะได้หลบนะครับจะได้มีที่หลบนะครับ เอ้าเฮ้ยไปไหนเนี่ยกลับมาโอเคจะกบแล้วนะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกบไว้เหมือนเดิมนะครับ ให้พวกมันเนี่ย ได้ใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิมนะครับพวกมันอาจจะพร้อมที่จะออกไปหากินแล้วหรือว่าบางตัวเนี่ยก็อาจจะยังไม่พร้อมนะครับ โอเคนะครับเราก็เอาใบไม้ทับไว้เหมือนเดิมนะครับก็พวกมันก็จะอยู่ข้างในไปอีกประมาณสัก 4-5 วันเดี๋ยวพวกมันก็จะออกไปหากินกันแล้วนะครับก็หวังว่าพวกมันเนี่ยจะเติบโตเป็นราชางูเป็นงูที่มีสง่าราศีเหมือนกับพ่อแม่ของพวกมันนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้พฤติกรรมของงูจงอางมากยิ่งขึ้นเรารู้จักกันมากขึ้นทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันนะครับเราจะได้อยู่ร่วมโลกกันอย่างสันติสุขนะครับเราไม่ทำร้ายเขาเขาไม่ทำร้ายเรานะครับการที่งูเนี่ยมาทำร้ายเราเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้าย เพื่อความสะใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่งูพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีความคิดซับซ้อนนะครับเขาแค่ป้องกันตัวเองนะครับมันเป็นสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐกว่านะครับเรารู้เรามีความคิดนะครับเราก็ควรที่จะยกโทษให้กับงูพวกนี้ด้วยนะครับเวลาที่ เราไปทำร้ายเขาเนี่ย หรือว่าเขามาทำร้ายเราเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่สำหรับมนุษย์เราที่มีความรู้มีความคิดซับซ้อนเนี่ยเราไม่ควรที่จะคิดไปทำร้ายเขาก่อนนะครับควรจะปล่อยให้เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกร่วมกับมนุษย์เราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ว่าผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดไหนหรือว่าพาทุกคนไปทำอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบายไปละ